ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมซีนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวฮีโร่ใหม่จากเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับที่มีชื่อว่าน้อง Bonnie นะฮะตัวนี้เป็นตัวละคร mage สาวนะครับผมที่เป็นอ่าช่วงอาจจะวัยรุ่นนิดๆนะครับผมผมจะมาอธิบายนะครับ skill ต่างๆของเจ้าตัวนี้แบบสั้นๆเข้าใจง่ายแบบกระชับกระชับเลยนะเราจะไม่ยืดเวลานะจะให้ทุกคนเนี่ยเน้นเข้าใจง่ายแล้วก็รวดเร็วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตัวละครนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือมันเป็นโลลิอีกแล้วนะฮะ โอเคครับมาเริ่มมาที่อย่างแรกนะครับที่ผมจะอธิบายก็คือเกี่ยวกับเรื่องการโจมตีปกตินะครับผมก็คือจะสร้างเป็นความเสียหายกายภาพนะฮะจะไม่มี skill อะไรพิเศษเพิ่มเติมเลยครับก็คือจะมีเท่านี้เลยนะครับผมส่วนที่มันเป็นเวทขึ้นมานะคือเป็นเกิดจากพลังแฝงไม่เกี่ยวกันนะครับ ต่อมานะครับมาที่ skill หนึ่งของ Bonnie นะฮะ skill นี้นะครับสามารถปาไปเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเวทนะครับ skill นี้ครับมันจะส่งผลดีนะครับถ้าเกิดเราปา skill ไปเนี่ยแล้วมันทับซ้อนกันสองอันขึ้นไปนะครับมันจะสร้างความเสียหายเยอะขึ้นมานะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยเราปาไปเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายประมาณสามร้อยกว่าๆนะแต่ถ้าเกิดเราปาทับซ้อนไปเนี่ยมันจะเกิดการระเบิดขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะมากนะจะกลายเป็นประมาณพันกว่าๆเลยครับผม skill นี้นะครับมันวางเปล่าๆไว้ที่พื้นเนี่ยได้เยอะสุดเนี่ยคือสามอันนะครับผม แล้วส่วนเราถ้าเกิดเราวางอันที่สี่ไปเนี่ยอันที่สามอันที่เราวางล่าสุดเนี่ยมันก็จะหายไปนะก็คือมันวางได้เยอะสุดคือสามอันนะแต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ยก็คือแนะนำให้วางเป็นสองอันทับซ้อนกันก็โอเคเลยนะครับผมถ้าเกิดวางไปสามอันเนี่ย damage มันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะสมมติว่าเราวางไปสองอันแล้วเราวางอันที่สามไปจุดระเบิดอันตรงกลางเนี่ยครับมันก็จะสร้างความเสียหายประมาณพันพันสองเท่าเดิมนะครับผมมันก็แค่อาจจะระยะมันก็อาจจะไกลขึ้นกว้างขึ้นยาวขึ้นประมาณนั้นฮะก็แนะนำประมาณสองลูกก็โอเคเลยครับวางไปหนึ่งลูกแล้วอีกลูกหนึ่งไปทับซ้อนก็โอเคเลยครับก็แนะนำประมาณนั้นนะครับเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราระเบิดแล้วเนี่ยตัวเรามันจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะปวดมากนะสำหรับ skill ติดตัวของมันนะก็คือระเบิดแล้วเราก็จะวิ่งเร็วเป็นเด็กผีเลยนะฮะเออแล้วก็ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันสามารถเก็บได้สองครั้งนะครับก็คือ reload เนี่ยได้สองลูกนะครับผม ต่อมาครับคือ skill ที่สองของ Bonnie นะครับ skill นี้นะครับจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนอันเลนผสมกับวีล่านะครับมันจะเป็นแม้ skill จะเป็นรูปของวีล่าเลยนะมันจะปล่อย skill ไปแบบนี้นะครับ มันจะสร้างความเสียหายทั้งหมดสามครั้งเป็น damage เวทนะครับผมแล้วก็ skill นี้เนี่ยความสามารถมันที่สุดยอดมากๆเลยก็คือหลังจากที่เราโจมตีไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับอารมณ์เหมือน skill สองของอันเลนเลยครับคืออารมณ์เดียวกันเลยแต่มันแค่ปล่อย skill เป็นระยะไกลแบบนี้นะมันจะดีค่อนข้างดีมากนะก็จะสร้างความเสียหายเวทให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างนะครับข้อดีของ skill สองเนี่ยมันสามารถ combo กับทุก skill ของตัวละครนี้ได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเราอาจจะ combo กับ skill หนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับมันก็จะ combo กันได้นะครับแล้วตัวเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ หรือเราจะ combo เป็นสอง หนึ่งก็ได้หรือจะ combo เป็น หนึ่ง สองก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วแต่ ทุกคนนะครับผมว่าจะเล่นเป็น แบบไหนนะครับผมหลักๆก็คือสามารถ stun ได้แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill flicker ออกมันก็จะไม่ออกนะครับผมสำหรับ skill สองนะครับ โอเคครับต่อมาครับคือ Ultimate Skill ของ Bonnie นะฮะ Ultimate Skill เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะสำหรับผมนะผมคิดว่ามันค่อนข้างเถื่อนดีนะ Ultimate Skill นะครับผมมันจะสามารถดูดศัตรูเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงกลางวงได้นะสังเกตดูนะครับผมจะปล่อยไปแถวๆขอบขอบของ skill นะฮะมันก็จะดูดศัตรูเนี่ยเข้ามาอยู่แถวๆกลางวงนะครับก็คือเป็น ซี ซี ที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะ skill นี้ครับเราสามารถใช้ combo กับ skill สองหรือ skill หนึ่งก็ได้นะมันก็จะเป็นระเบิดแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นเหมือนเป็น skill passive ของมันนะฮะ skill ulti นี้ไม่ว่าเราจะโดนตรงกลางวงหรือเราจะโดนตรงขอบวงเนี่ยถ้ามันระเบิดเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหาย damage เนี่ยเท่ากันนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะ ครับต่อมาครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ combo skill ของน้อง Bonnie นะฮะก็ผมจะไม่บังคับนะครับว่าจะควร combo แบบไหนแต่รู้สึกว่าอันนี้ก็น่าจะ work ที่สุดนะครับผมหลังจากที่ผมลองทดลองเล่นดูครับก็พยายามกด สอง หนึ่ง แล้วกันนะครับผมกด สอง หนึ่ง ก็เป็นการ poke แบบธรรมดานะครับผมแปลว่าเออสอง หนึ่ง มันก็ตอดได้ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะฮะแต่ถ้าจะให้ advance ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น สอง หนึ่ง หนึ่ง ก็ได้นะครับถ้าเกิดกดย้ำทันก็ถ้าได้ก็ถือว่าดีนะครับเป็น สอง หนึ่ง หนึ่งนะหรือจะลองกดเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้เล่นนะครับหรือทุกคนจะวาง skill หนึ่งดักไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยตามไปด้วย สอง หนึ่ง ซ้ำอีกทีนึงเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับคือแล้วแต่เลยครับว่าทุกคนเนี่ยจะลองเล่นแบบไหนดูนะครับ ส่วน Ultimate Skill ที่ผมแนะนำนะครับผมก็แนะนำให้กดเป็น สอง สาม หนึ่ง นะครับผมนี่ก็เป็น combo ที่รู้สึกว่าง่ายแล้วก็ชัวร์ที่สุดนะครับผมหรือจะเปิดไป สาม สอง หนึ่ง ก็แล้วแต่ผู้คนก็แล้วแต่คุณผู้ชมดูนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าไหนมัน work ที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับทุกคนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าน้อง Bonnie นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆอธิบายแบบให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับผมโอเคชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ